พี่แต่งตัวแบบนี้ไม่ร้อนนะครับโหไม่ร้อนเลยทำไงอะผมจะตายแล้วเนี่ยดูดิตัวเปียกทั้งตัวเลยสอนผมหน่อย อยากรู้เทคนิคการแต่งตัวในอากาศร้อนปะมาทางนี้ทางนี้ เราต้องยอมรับนะครับว่าช่วงนี้มันร้อนจริง อากาศ สามสิบแปด องศา feels like forty-two according to Google ผมก็ติดอยู่แต่ในบ้านแล้วผมก็อยากออกไปข้างนอก แต่ปกติผมแต่งตัวออกไปข้างนอก ผมก็จะใส่อะไรที่มันแบบมันทำให้ตัวเองยิ่งร้อนขึ้นไปใหญ่อ้าวเราจะทำยังไง อยากแต่งตัวให้เท่แต่เย็น เราต้องมาดูเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับแรกครับ นั่นก็คือการเลือก material ก็คือเนื้อผ้าซึ่งเนื้อผ้าเนี่ยมีหลากหลายมาก วันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำเนื้อผ้าหนึ่งที่อยู่กับผมมาตั้งนานแล้วตั้งแต่อยู่เมืองนอกนั่นก็คือลินินครับ เนื้อผ้าลินินนะครับก็จะเป็นเนื้อผ้าสไตล์ฝรั่งเลย ที่อังกฤษตอนที่ผมอยู่อ่ะมันจะมีอยู่ สาม ฤดูใช่ไหม summer autumn winter อะไรก็ตาม แล้วช่วง summer นะครับผู้ใหญ่เนี่ยชอบใส่ลินินเพราะว่าลินินเนี่ยมันโปร่งมันสามารถให้ลมเข้ามาโดนตัวเราได้เยอะๆ แล้วก็การแต่งลินินนะครับเขาจะชอบใส่เป็นสีสันแบบสีชมพู สีฟ้า สีเหลือง แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาสไตล์นี้ดึงกลับมาที่เอเชีย ผมว่าประเทศเราเนี่ยเหมาะกับ earth tone มากครับ เพราะว่ามันเป็นสีที่แบบเอออบอุ่น เสื้อลินินนะครับที่ผมเห็นนะมีอยู่ สอง แบบนั่นก็คือคอแตกต่างกัน มันจะมีคอปกติอย่างเช่นเสื้อออกซฟอร์ดอะไรแบบเนี้ยฝรั่งชอบใส่ แต่ว่าในสไตล์เอเชีย ผมว่าที่ผมเห็นมาบ่อยๆนะครับก็คือคนชอบใส่คอกลม แต่วันนี้ผมจะแต่งเสื้อลินินคอกลมให้ดูครับว่ามันแต่งยังไง เอ้ยไม่ใช่คอกลมโทษ คอจีน เสื้อลินินคอจีนครับ ธีมวันนี้นะครับเราจะมาคุมโทนกันเราจะมาเล่นกับ Earth Tone หรือว่า Monochromatic Color Blocking ก็คือผมอะอยากใส่เสื้อลินินตัวสีน้ำตาล แล้วก็ complement กับกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลครับ ขาสั้นเพราะว่ามันร้อนเราอยากได้ลมเข้าไปในตัวเราเยอะๆเรื่องสีนะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากเลย เพราะว่าประเทศเราเนี่ยอากาศร้อนเราน่าจะหลีกเลี่ยงกันใส่สีดำเนาะเพราะว่าสีดำเนี่ยมันดูดความร้อนให้ตัวเราร้อนขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการเลยที่ผมเลือกสี Earth Tone เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบใส่สีขาว สีขาวมันก็แบบอาจจะดูน่าเบื่อเลยเรามาเล่นกับโทนดีกว่า ให้มันดูมีอะไรมากขึ้น ลุคแรกนะครับก็จะออกมาประมาณนี้ซึ่งมันก็แย่เอาตัวรอดไม่ร้อนเย็นแต่ผมว่าน่าเบื่อครับ การแต่งตัวเนี่ยเราสามารถ layer ได้ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยาก layer ในอากาศร้อนๆมันอาจจะยาก เพราะว่ามันมีเสื้อหลายชั้นใช่ไหมเลยวันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำเสื้อกล้ามครับ ถ้าเกิดถามว่าทำไมไม่ใส่เสื้อเชิ้ตปกติทำไมใส่เสื้อกล้าม อ้าวนั่นก็เป็นเพราะว่าเสื้อกล้ามมันมี material น้อยกว่าครับ เราไม่มีแขนเลยมันบางกว่า มันให้ลมเข้าได้เยอะกว่า มันสบายกว่า เลยมันเป็นเทคนิคลับๆที่เราสามารถ layer ได้ ถ้าเกิดเราใส่แขนยาวทับ แล้วสำหรับสีเสื้อกล้ามนะครับผมเลือกเป็นสีขาว เราจะได้สะท้อนแสงสะท้อนความร้อนออกไปหมดเลย แล้วมันก็เข้ากับ Earth Tone ได้ครับ เพราะว่าสีขาวเข้ากับทุกอย่าง แล้ว step สุดท้ายนะครับ การทำให้ overall look เนี่ย complete มันต้อง accessorize ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีกระเป๋า cross body bag สี olive ครับ ซึ่งมันเป็น earth tone ก็แปลว่ามัน match กับชุดเรา นอกจากกระเป๋านะครับ ผมก็มีสร้อยคอง่ายๆ เล็กๆ แล้วก็นาฬิกาหนึ่งเรือนครับ ถ้าเกิดไม่อยากใส่อะไรสไตล์แบบลินินเพราะว่าเนื้อผ้ามันยับง่ายหรือว่ามันคันตัว ก็ลองใส่ผ้าที่มันบางๆ อย่างเช่นตัวนี้ อันนี้เป็นของ Cotton On นะครับ ผมก็เลือกเป็นสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็สีฟ้าอ่อน เพราะว่า both are earth tone แล้วมันก็เข้ากับกางเกงผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเลือกเป็นสไตล์ใหญ่ๆ oversize เลย เพราะว่าถ้าเกิดมันมันเป็นเสื้อที่แบบรัดความร้อนมันก็จะระบายออกยาก เลยใส่อะไรที่มัน oversize เนี่ยให้ลมเข้าเยอะๆดีกว่าครับ วิธีสไตล์ตัวนี้นะครับก็เดิมๆ คุณสามารถ layer กับเสื้อกล้ามได้ใส่เดี่ยวๆเลย หรือว่าสิ่งที่ผมเห็นคนชอบทำบ่อยๆ ช่วงนี้นะครับ ก็คือแต่งในสไตล์ของ cholo หรือว่า Mexican Gangster ครับ ก็คือการใส่เสื้อใหญ่ๆ แล้วก็ติดกระดุมแค่อันเดียว นี่ก็เท่ดีก็แตกต่างดี ความหนาของเสื้อผ้าสำคัญมากครับ เพราะว่าถ้าเกิดเสื้อผ้ามันหนา มันก็ร้อนใช่ไหมแต่ว่า jumper สองตัวเนี่ยก็เป็น jumper สองตัว แต่ว่าความหนาแตกต่างกัน คุณใส่อันหนึงอาจจะรู้สึกเย็นกว่า คุณใส่อันหนึงอาจจะรู้สึกร้อนกว่า แล้วสิ่งที่เราสามารถเช็คได้ก็คือความหนักของเสื้อ ถ้าเกิดเราจับขึ้นมาแล้วมันรู้สึกหนักก็แปลว่ามันจะร้อน ถ้าเกิดเราจับขึ้นมาแล้วมันเบา ก็แปลว่ามันจะเย็น เพราะว่าเนื้อผ้ามันโปร่งเหมือนเดิมครับสำหรับกางเกงนะครับมีหลายแบรนด์ที่เขาออกแบบให้คนเอเชีย เพราะว่าคนดีไซน์รู้ว่าประเทศมันร้อน เลยกางเกงที่เขาผลิตมานะครับ ก็จะมีอะไรอย่างเช่นแบบ Airism ของ Uniqlo Dry Heat Tech อะไรประมาณนี้ Muji Muji ก็เป็น ทางเลือกที่ดีครับ ถ้าเกิดถามว่าเฮ้ยผมแต่งแบบนี้แล้วมันยังร้อนอ่ะผมต้องผมทำอะไรได้อีกอ่ะผมมีคำตอบให้เพื่อนๆครับ คือก่อนที่เราแต่งตัวเลยเนี่ย มันคือขั้นตอนอาบน้ำครับ คือมันจะมีสบู่หลากหลายใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราอยาก keep cool อ่ะก็ต้องเลือกอะไรที่มันโปรโมทความ cool อย่างเช่น สบู่อันนี้โชโกบูสุ Cool Sport ตอนที่คุณใช้มันก็จะรู้สึกแสบๆ เย็นๆ อันนี้ก็อาจจะช่วยได้ ถ้าเกิดปกติแล้วเราอาบน้ำอุ่นใช่ไหมก่อนออกจากห้องน้ำอะลองเปิดน้ำเย็นสัก สิบ วิดูแล้วก็แบบราดน้ำเย็นอะเพราะว่าการที่เราใช้น้ำเย็นนะ pores ของเรา มันจะหดลง ก็คือถ้าเกิด pores มันใหญ่มันก็จะมีเหงื่อออก ก็แปลว่าร้อน เสื้อเราก็จะเปียก แต่ว่าการที่เราใช้น้ำเย็นอะทุกอย่างมันล็อก มันไม่มีอะไรออกมาได้ คือเคยสังเกตไหมเราแบบเปิดแอร์ในห้องเราอาบน้ำอุ่น เราเดินออกมา มันเหงื่อออกทันทีเลย เพราะว่าพอเราเปิดมันมีเหงื่อที่ออกมาได้ กลิ่นสบู่ที่เข้ากับหน้าร้อน ผมว่ากลิ่นมิ้นท์เพราะมิ้นท์มันเย็นมัน contrast กับหน้าร้อนดี ก็มีเพปเปอร์มินต์มีเมนทอลมียูคาลิปตัสแล้วก็มิ้นท์ปกตินั่นแหละ ถ้าเกิดคุณแต่งตัวสำหรับหน้าร้อนแล้วใช้สบู่ตบน้ำเย็น แล้วมันยังเย็นไม่พออะทำไงได้ วิธีสุดท้ายแล้วก็แบบ final เลยนะ คือใช้ผ้าเย็นครับ อันนี้ผมไปเจอมาในกองถ่ายก็คือ ผมอะถ่ายอยู่ข้างนอก ผมใส่ jumper หนาๆสีดำแล้วแบบแดดคือแบบลวกเลยอะแล้วก็มีพี่คนหนึ่งก็เอาผ้ามาให้บอกเออน้องใช้อันนี้ มันทำให้เย็นผมมันไม่เชื่อ ก็ลองใช้ดู ห้า นาทีผ่านมารู้สึกแบบแสบๆตัวรู้สึกเย็นตัว แล้วเราก็แบบเฮ้ยมันเป็นความรู้สึกแบบเรากินฮอลรสมิ้นท์ใช่ไหมเราก็ซัดน้ำเย็นไป เฮ้อเฮ้อไม่มี ไม่มี เปรียบเทียบให้ดู เออทิปสุดท้ายที่ไม่ค่อยเป็นทิปเท่าไหร่นะก็คือการดื่มน้ำเยอะๆครับ เพราะว่าอากาศร้อนอ่ะเอ่อร่างกายเราก็เผาผลาญเนาะ มันก็มีความร้อนระบายออกมา มีเหงื่อออกมา เราต้อง keep yourself hydrated เลยดื่มน้ำเย็นครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าคุณอยู่ข้างนอกแบบร้อนแบบจะตายแล้วอะแล้วแบบซดน้ำเย็นอ่ะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ตายจริง <laughs> อันนี้ตายจริง แล้วนี่นะครับก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆในการแต่งตัวในอากาศร้อนๆ สี่สิบ องศา ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ คอมเมนต์ subscribe อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ